กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ภู เจ เค โฟร์ นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Violet นะครับ ผมจะไม่ชอบเล่น carry หรือ ตัวอื่นๆเลยนะครับ ผมชอบเล่นแต่ mage แต่วันนี้ผมจะมาเล่น carry วันนี้ก็จะมาลง rank ด้วยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมอยู่แพท แพท แพทวีนะครับ อืม ผมขึ้นแพท แพทสามไม่ได้มันตึงยังไงไม่รู้อะ นี่นะครับ ไวโอเลต ไวโอเลต ผมไม่ได้ใช้ฟาร์ม ผมใช้ อันนี้นะครับ อัตรา critical ผมมี เซต rune แนะนำ ทำไมผมมี นี่ rune ของผมหรือ rune ของใครครับเนี่ย เรามาดูกันว่าผมจะโหดแค่ไหนนะครับ ไวโอเลตเขาเขาไม่ต้องฟาร์มนะครับ ทีมเรามีแท้งมี mage สอง carry สอง อ่า นี่เลย ทีเด็ด เราเจอทีมกากนะครับ เหมือนบอทอะทุกคน พวกที่เขาไม่มีโล่นะครับ ตอนเวลาเล่นแรงเหมือนบอท แรงแพทสองคนนะครับ ที่เหลือน่าจะบอทหมดเลย ทีมผมก็มีบอทสามคน นี่ผมกดลงแรงนะครับ เนี่ย เออ ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะ เออ มันก็ ผมก็เป็นอย่างนี้บ่อย อ้าว กดไวเกิน แป๊บหนึ่ง ขายทิ้ง ไวโอเลตต้องไปเลนล่างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มากังก้าเราจัดหนักไปแล้วนะครับ แต่ไงมันก็เป็นแค่บอทเราก็ ยังไงเราก็ฆ่าได้อยู่แล้ว อ้าวมากังก้ากลัวยอนมากังก้าแตกด้วยยอนนะครับ มากังก้านี่มันไม่น่าจะใช่คนจริงนะทุกคน มากังก้าลาดอีกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้โห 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 ฟิกลบ ฟิกลบ อย่าบอกใครอย่าบอกว่าทีมนู้นเล่นไม่เก่งนะครับ ผิดแล้ว ผิดต้องผิดคำพูดเลยแน่นอน สวยแตกหนึ่งแล้วนะครับ เราจะ วิ่งเข้าไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้ โอ้ทุกคนผมขอโทษที่ผมตาย เกิดใหม่ เหมือนนาตยาเลยทุกคน เป๊ะเลย ไวโอเลตนะครับ ผมไม่รู้ผมมีตัวถาวร ถ้าผมรู้ผมมีไวโอเลตเป็นตัวถาวรนะครับ ป่านนี้โลตันไปนานแล้ว ผมเพิ่งมาเล่น อาร์ วี เมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ผมเลยไม่ได้ค่อยรู้เรื่องอะไรขนาดนั้น เรียบร้อยแตกสอง จังหวะนี้ยอนต้องแตกแล้ว อืม พี่ยอน ฮะ โอ้ใครก็ได้ช่วยเพื่อนตีดิ เพื่อนเขาจะรีบไปไหนอะทุกคน แต่ก็ดีละ มันใกล้จะจบป้อมกลางเราแล้ว เรียบร้อยสวย น่ะผมมาตรงนี้ มากังก้าก็มาตรงนี้ เฮ้ย เลนบนโดนฆ่า โอ้มากังก้าลัด ไม่เป็นไร ทำอะไรอยู่จ๊ะแม่นาสาวน้อย โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามันจะวิ่งมาฆ่าเรา มันผิดประการใดหรือเปล่าเพื่อน อืมแน่จริงนายก็วิ่งมาสิ อืมเรียบร้อยป้อมตีแตกนะครับอืม ถ้ามันเป็นบอทก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็เดินมั่วๆซั่วๆเละๆไปหมด แต่แต่แต่ถ้าสมมติเขาจะปลอมตัวมาเป็นบอทก็ได้นะครับ อืม เลือดน้อยแต่เราก็สู้ได้นะ เพราะมันเป็นบอทแต่แต่เราอย่าประมาทขนาดถึงกับ ไปให้บอทฆ่าตายแต่ผมเนี่ยคนแรกเลย หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่า ยอนเขากำลังจะได้แตกนะครับอืม ไปดีกว่า ฆ่าเสร็จแล้วก็ไปต่อ เกือบแตกทุกคน ผมต้องไปจัดการเลนบนละ ถ้ามันเจาะป้อมผมแตกได้ก็ถือว่าบอทโหดจัดเลยนะครับ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ทีมผมมีใครตายสุดเยอะสุดแล้วนะโหทีมเขาฆ่าไปตั้งห้าตัวแล้วนะเนี่ย ให้เขาฆ่าไปได้ไงเนี่ย แต่ผมก็โดน ผมผมรู้อยู่ว่าผมโดน เอ้ย แทงผมขอโทษแทงผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว แต่ผมยังไม่ผมอาจจะยังไม่ได้ผิดขนาดนั้น อุ้ยอือ อืมเกือบแตก เอาเอาเลนกลางดีกว่า มันเลนกลางเขาจะ อืม อืมอืมเกือบเกือบไปแล้วไอ้ ชิบหายเอ้ย ถ้ามีคำหยาบหรือเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมว่าผมกลับบ้านดีไหมเนี่ย นั่นแน่เมื่อกี้มันเห็นยอนแบบแบบแบบวับ ไม่ใช่แล้วแบบแบบวับ เราจะต้องไปล็อกเป้ายอน โอ้ เอ้ยยอนครับผมตาย ไม่ใช่แล้ว นี่ผมประมาทเกินอีกแล้ว ทุกคนอย่าประมาทเหมือนผม อืม ตอนนี้เราจะไม่ประมาทหรือเปล่า เมื่อกี้คลิปเขายิงแรงมาก คลิปอะ คลิปตัวจิ๋วๆยิงแรงเกิน อย่าบอกนะเพื่อนเราจะแตกด้วยทีม ทีมบอทเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ แตกไปอีก ทำไมยิงบอทแล้วเพื่อนไม่อยากจบป้อมอะ เอามันให้แตก เอาป้อมมันให้แตกด้วย อืม ใจเย็นๆนะเพื่อน โอ้ยเพื่อน เราขอโทษ อู้โดนดึง โดนดึง โดนดึง แล้วเมื่อกี้ผมเดินเข้าป้อมมาได้ไง แล้วผมเดินไม่ออกด้วยนี่ สุดยอด เฮ้ยยอน ยอน ยอนอย่าเพิ่งเจาะป้อมแล้วนะ อย่าบอกนะว่าคีปทำป้อมแล้วแตก เรียบร้อย สองป้อมแล้ว สามป้อมแล้วด้วย เฮ้ย แน่ใจนั้นเนี่ยว่าใช่บอท ถ้าทีมนู้น จบป้อมเราได้ก็ถือว่าอึ้งอะ บอกเลยว่าต้องอึ้ง โอ้เพื่อนเก่งมากเลย ถ้าเกมพลิกขึ้นมาก็จบเลยอะ ถ้าเกมพลิกอะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนคนวิ่งมาแถวนี้เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีคนวิ่งมา ไปเลยเพื่อน เราต้องโจมตีป้อมมันให้แตก อ้าวไวโอเลต นายจะไปไหน มาอยู่กับเรานี่ เราจะพานายขึ้นสวรรค์ ทำไมเราต้องดัดเสียงด้วย โอ้โอ้โอ้โดนดึง อืม เฮ้ย เลนบน ถ้าไปเลนบนทุกคนคิดว่ารอดไหม มีแท้งอยู่ซะด้วย บางทีเราอย่าประมาท อ้าว เรียบร้อยเลย วิ่งไปสักไกล เราอย่าเพิ่งประมาท เรา เราต้องช่วยกันเพื่อน อืม สวย เหมือนเขาจะทำท่าทางมันจะดักรอป้อม คิซซี่เราแตกเรียบร้อย เฮ้ยเกมอย่าบอกนะเกมจะพลิกไวขนาดนี้ เกินไป ไปเลยเพื่อน โจมตีไป เฮ้ย เฮ้ย เลน เลนกลาง เพื่อน ชิบหาย เกมก็พลิกไวเกิน เกมก็พลิกไวเกิน เฮ้ย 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 เรียบร้อย นี่ผมให้ป้อมช่วยนะครับ สิบเก้าคิว โอ้โห เอ็ม วี พี ต้องอยู่ที่ผม ผม support อ่ะ ทำไมผม support เยอะจัง โอ้เก๊ก็เก่งเกินนะครับ support ด้วยฆ่าด้วยตายด้วย อื้อหือ ทำได้ทุกอย่าง ผมอะ อืม อืม อย่าบอกนะเลนบนจัดการไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โหทุกคนทุกคน เรียบร้อย สวยสวย สวย จบป้อมได้เลย สวย ทุกคนสวยไหม สวย ทุกคนดูว่ามันสวยแค่ไหน อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกคน บาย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  บายบายนะครับทุกคน เจอกันวันอื่น พรุ่งนี้ แต้มบวกแล้วนะครับ ผมได้ เอ็ม วี พี เฮ้ย ผมกดผิดอีกแล้ว carry มือใหม่นะครับ แต่ผมก็โหดนะครับ มันไม่ได้เรียกว่าโหดหรอกนะทุกคน เพราะว่าผมเจอบอท บ๊ายบาย เจอกัน